สวัสดีครับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องเบาๆกันบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางคนนะ ใน community Diablo 2นะครับ หลายๆ community เนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจกับรูปลักษณ์ของ Bone Spear ใน Diablo 2 Resurrected นะครับ เพราะว่ามันดูเรียวเล็กเกินไปไม่เหมือนกับตัวภาคเก่านะครับ คือ Necromancer เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ยอดนิยมนะ คือคนชอบกันเยอะมากนะครับ ตัว Bone Spear เนี่ยก็เป็นสายหนึ่งที่คนเล่นเยอะมากๆนะครับ ภาคเก่าเนี่ยตัว Bone Spear เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ ปล่อยแล้วก็พุ่งออกไปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับSonic Boom ตามหลังไอตัวที่เวทมนต์ที่เราปล่อยไปนะ แล้วก็เป็น skill ที่แบบทะลุทะลวงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว Necromancer เนี่ยมันไม่มีตัวให้เรา test ในช่วง Open Beta ใช่ไหม เราก็เลยยังไม่เห็นตัว skill จริงๆอ่ะ แต่ว่าตัว Effect Skill เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นจากตัวที่เขาส่งไปให้กับสื่อเกมต่างๆรีวิวนะครับ แล้วก็ภาพ Bone Spear ที่เคยเห็นกันเนี่ยมันคือมันเล็กแล้วก็เรียวมากๆนะครับ ไม่เหมือนกับภาคเก่าที่ดูหนาดูกว้างนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เปรียบเทียบว่าตัว Bone Spear ของตัว Resurrected เนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากตัว Ice Bolt เลย มันควรจะเอฟเฟกต์ตระการตากว่านี้ ควรจะแบบมี Sonic Boom ตามหลังใหญ่ๆ เหมือนภาคเก่านะครับ ซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยปลื้มมากๆนะครับ ถึงขนาดไปยกตำนานของตัว Bone Spear เนี่ยมาให้ฟังนะครับ คือตัว Bone Spear เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเวทที่เราจะไล่ทารอน หรือว่ากรงเล็บของทรังอูนนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ทรังอูเนี่ยก็จะเป็นมังกรนะครับกรงเล็บอะไรทำไมมันเรียวแหลมอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Bone Spear ของตัวภาค Resurrected เนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับ Bone Spear ของตัว Diablo 3นะ ถ้าไปดู Diablo 3เนี่ยตัว Bone Spear เนี่ยมันจะเล็กเดียวประมาณนี้นะครับ คือตัว Necromancer เนี่ยของ Diablo 3เนี่ยมันเข้ามาทีหลังมากๆนะ คนที่แบบว่าเล่นช่วงแรกๆเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ทันที่ได้เล่นตัว Necromancer นะ เพราะอย่างกับตัวผมเนี่ยผมก็เลิกเล่น Diablo 3ก่อนที่ Necromancer จะเข้าอีก เพราะว่ามันมาช่วงหลังมากๆแล้วนะ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าคนที่มาจาก Diablo 3เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยอะไรกับตัว Bone Spear ของ Diablo 2 Resurrected เท่าไหร่ แต่คนที่มาจาก Diablo 2เฉยๆเนี่ยก็อาจจะว่า เฮ้ยทำไม Bone Spear มันเล็กจัง ซึ่งตรงนี้ทางทีมงาน Blizzard ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับกรณีที่ community บ่นกันเรื่อง Bone Spear เล็กนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับตัว Bone Spear นี้ครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะ ผมคิดว่าตัว spear ภาคเก่ากับภาคใหม่เนี่ยมันเป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆนะ แต่ว่าระยะหรือว่าขนาดพื้นที่ในการทำ damage ของมันผมคิดว่ามันก็คงเท่าเดิมแหละทีมงานคงไม่ปรับให้มันเล็กลงตามขนาดนะก็มันไอตัวแสงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆนะ ก็เห็นด้วยกับฝั่งที่บอกว่า skill มันควรสวยกว่านี้ แต่เรื่องประสิทธิภาพจริงไงเราก็ต้องไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งแต่ผมไม่เชื่อว่าทีมงานเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพมันลดน้อยลงนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้ครับ คือคิดว่ามันควรจะใหญ่ๆแบบภาค 2 หรือว่า ขนาดไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆครับว่ามันมีกระแสอะไรประมาณนี้ใน community ต่างประเทศอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณต้องการข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเกม เดโบ 2 Resurrected นะครับ ก็สามารถ subscribe channel ของผมได้นะครับ ผมไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้มาคุยกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ